ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบอกเก้าเล่าสิบค่ะ เอาละค่ะทุกคนค่ะต้องบอกว่างานนี้นะคะ คุณอัจฉริยะออกมาเลยค่ะ มาท้าคุณวินัยนะคะว่ามามวยต่อมวยมาหมัดต่อหมัดดีกว่าค่ะ คิดจะล้มมวยตนนะคะ เอาหลักฐานมาดีกว่านะคะ ไม่ใช่พูดลอยๆ ระวังจะโดนฟ้องนั่นเองค่ะ ไม่ว่าจะเกี่ยวกับประเด็นเว็บพนันต่างๆนะคะ ถ้าเก่งจริงก็ออกมาไฟกันได้เลยค่ะ เพราะว่าตนเองนะคะ พร้อมออกมาไฟสุดๆเลยค่ะ งานนี้ถ้าเก่งจริงมาได้เลย แถมไม่พอนะคะ ยังบอกว่างานนี้ไม่เคยกลัวใครนั่นเองค่ะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปฟังเสียงคลิปนะคะ ของคุณอัจฉริยะกันได้เลยค่ะ
ที่
เดี๋ยวพี่อัจฉริยะโชว์เอกสาร
อัจฉริยะโชว์เอกสาร
อ๋ออย่างนี้ผมชี้แจงเลยเมื่อเช้าพี่หมาแก่เอามาพูดแล้วนะ ผมอยากเรียนพี่วินัยทองสองนะครับว่า ผมเนี่ยนะครับเป็นโปรโมเตอร์มวย นะครับเป็น หัวหน้าค่ายมวย ท็อปแฟรี่ยิมนะครับ การที่เราเนี่ยไปอยู่ในสนามมวยนะครับซึ่งเป็นสนามมวยที่จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายให้มีการเล่นการพนันได้ถูกไหมครับ แล้วผมก็ไม่ได้เล่นการพนันขนาดที่พี่วินัยทองสองพูดนะครับ นะผมยืนยันได้การใช้สีเสื้อของ ของผม เราไปเทียบกับพี่อิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์รองผบตร ก็ใช้สีเสื้อออัจฉริยะเช่นเดียวกันในเวทีมวยนะ ทำไม รัฐมนตรีบางคนก็ใช้สีเสื้ออยู่ในสนามมวยเพราะเป็นเรื่องของส่วนตัว ผมไม่ได้ไปปล้นใครมาผมไม่ได้ไปโกงกินใครมาวันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นคือ เรามีการเปิดโปงการทุจริตของตำรวจนะครับดังนั้นเนี่ยที่พี่วินัยทองสองว่าผมไปจ้างล้มมวยเนี่ยคุณไปถามพี่แมนก็ได้อิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์ซึ่งรู้จักโปรโมเตอร์มวยทุกทุกทุกวงการไม่ว่าจะเป็น ว่าผมคนอย่างผมเนี่ยมีประวัติในการไปจ้างนักมวยล้มมวยไหมนะ นะครับเอออันนี้คือประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองเองเนี่ยที่พูดถึงสจโต้งปาจีน นะสจโต้งปาจีนนี้ ผมรู้จักมาห้าปีแต่คุณวินัยทองสองเนี่ยรู้จักสจโต้งปาจีนมาสิบปี นะครับเคยจับกุมสจโต้งปาจีนเนี่ยเนื่องจากว่า ในสิบปีที่แล้วเนี่ย นะครับสจโต้งปาจีนเนี่ยถูกกล่าวหาไปยิงเพื่อนของพี่วินัยทองสองเสียชีวิตในการประมูลงานแต่ไม่มีหลักฐานที่จะไปจับสจโต้งปาจีน จนกระทั่ง นะครับพี่วินัยทองสองไปจับสจโต้งปราจีนในคดีหัวประมูลที่มีการโอนเงินมาให้ นะครับเครือข่ายของพี่วินัยทองสองที่มีการล่อซื้อเป็นเงินสดหนึ่งแสนบาทที่โอนเข้าบัญชี นะครับและต่อมาก็มีการจับกุมนะสจโต้งปราจีนเนี่ยนะครับเอาไปซ้อมทรมานโดยการช็อต โดยการหนีบนิ้วโดยการเอาน้ำแข็งเนี่ยให้ถอดเสื้อผ้าเหลืองเกงในตัวเดียวนะครับเอาน้ำแข็งกักวางบนหน้าอกนะครับอันนี้พี่วินัยทองสองย่อมรู้ดีอยู่แล้วและต่อมาหลังจากที่สจโต้งปราจีนนะครับ เข้าไปติดคุกอยู่ในเรือนจำนะ หลังจากออกมาจากเรือนจำนะครับสจโต้งปราจีนก็ไปดูแลพี่วินัยทองสอง นะครับเหมือนกันนะทำไมพี่วินัยทองสองไม่พูดแล้วครับว่าสจโต้งปราจีนก็ไปดูแลพี่วินัยทองสองนะทำไมทุกเดือนไปหาพี่วินัยทองสองทำไมทุกเดือน ผมเนี่ยนะครับรู้จักสจโต้งปราจีนหลังจากพี่วินัยทองสองอีกนะครับ นะถ้าจะให้ผมพูดมากกว่านี้ก็ได้นะสำหรับพี่วินัยทองสองนะ นายตำรวจที่สนิทกับอดีตนายกเนี่ย ไปหาพี่วินัยทองสองในเวลาแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการตำรวจเนี่ย นะเอาบัญชีแต่งตั้งไปเนี่ยไม่ใช่ผมไม่ทราบนะว่าเป็นใครนะผมคิดว่าพี่วินัยทองสองเนี่ยไปตรวจสอบข้อมูลก่อน ผมเนี่ย ยินดีให้ตรวจสอบได้ทุกมิติ การไปเต้นในสนามมวยเนี่ยมันก็เรื่องของความชอบ นะครับนักมวยเราชนะเราก็ต้องดีใจเป็นธรรมดานะแต่ถามว่าผมไปโกงกินไหมผมไปทุจริตคอร์รัปชันไหมนะผมไม่ใช่ตำรวจนะครับผมเป็นประชาชนธรรมดาผมมีอาชีพนะครับเรามีสำนักงานกฎหมายนะครับเรามีธุรกิจของเรานะผมไม่จำเป็นต้องไปบอกใครว่าผมทำอะไรถูกไหมครับพี่อ้อนนะเอาว่าสิ่งที่ผมพูดเนี่ย ใครได้ประโยชน์ประชาชนได้ประโยชน์แล้วก็ตำรวจเนี่ยที่ถูกเราพูดถึงเนี่ยทำผิดจริงไหมดีกว่านะครับนะถ้าไม่จริงนะ หาว่าผมไปกรรโชกเนี่ยทำไมไม่ดำเนินคดีผมกรรโชกล่ะทำไมวันนี้มีแต่เรื่องคดีหมิ่นประมาทผมอยากท้าทุกคนเลยว่าถ้าผมไปกรรโชกตำรวจคนไหนก็แล้วแต่ เอาหลักฐานมาเลยครับมาดำเนินคดีผมเนี่ยก็หากรรโชกได้เลยเราพร้อมที่เข้าสู่กระบวนการยุติธรรมอยู่แล้ว นะครับนะแต่คนที่เปิดต้องรับผิดชอบนะครับว่าถ้ามันไม่ใช่เรื่องจริงอย่างพี่วินัยทองสองเนี่ยที่ผมไม่ฟ้องเนี่ยเพราะมันไม่อยากเพราะคดีผมหมดแล้วเนี่ยคือสิ้นปีนี้ผมจะไม่มีคดีแล้วนะครับที่โดนมาสามร้อยกว่าคดีดังนั้นผมก็ไม่อยากไปค้าความกับใครอีกแล้วเพราะว่ามันอายุห้าสิบแปดแล้วอยากจะอยู่แบบ แบบนี้นะครับอยู่กับครอบครัวไม่ใช่ทุกวันนี้ต้องขึ้นศาลทุกอาทิตย์มัน มันเหนื่อยมาหลายปีแล้วนะครับ
ย้อนกลับมาที่ในเรื่องของการกล่าวหาในฐานะคุณอัจฉริยะเปิดโปงคนอื่นแต่ถ้ามีคนอื่นมาตรวจสอบบ้าง
ยินดีครับยินดี นะแล้วผมบอกได้เลยว่าผมมีอาชีพ
ถามว่าในส่วนของไอ้การที่กล่าวหาว่าไปเล่นพนันสิบล้านหรือว่าไปเอารายรับมาจากไหนเนี่ยชี้แจงได้
ชี้แจงได้ครับเพราะมันไม่ใช่เรื่องจริง ผมผมยกตัวอย่างนะครับเวลาเขาตีไก่ชนเนี่ยเขาตีกันคู่หนึ่ง นะครับร้อยกว่าล้านเขาก็มีการเอามาลงขันกันนะอันนี้ผมบอกได้เลยว่าไม่มีหรอกครับไปเล่นมวยสิบสองล้านแล้วใช้หนี้หมดไม่ใช่
คุณอัจฉริยะมีอาชีพอะไรบอกให้ สังคมรับรู้หน่อยและมีรายรับ
เรามีเรามีสำนักงานกฎหมายของเรานะครับแล้วเรารับงานคนรวยมาช่วยคนจน นะอันนี้คือผมทำมานานแล้วนะครับแล้วก็ที่สำคัญที่สุดคือเราก็เป็นที่ปรึกษาของบริษัทต่างๆนะครับหลายแห่งนะ ซึ่งอันเนี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมทำมานานแต่ผมไม่จำเป็นต้องไปบอกใครถูกไหมครับเพราะเป็นเรื่องส่วนตัวของเรานะ ดังนั้นเนี่ยต่างคนต่างมีวิชาชีพผมเป็นวิศวกรโยธานะครับนะผมไม่ใช่กรรมกรก่อสร้างนะหรือหรือเป็นบุคคลที่ไม่มี ไม่มีความรู้ความสามารถนะครับผมเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรี ผมเป็นที่ปรึกษากรรมาธิการนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าผมเป็นคนไม่ดีนะครับเป็นคนชั่วคงไม่มีผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนผมมาถึงทุกวันนี้
แล้วมีการกล่าวหาว่าคุณอัจฉริยะไปรับสตังค์จาก การได้จาก คนสีเทาต่างๆมาในการวิ่งเต้นคดีในการออกมาร้องเรียนนะ
ผมถามนิดนึงว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีเคยมีเคยมาแจ้งความผมไหม พี่อ้อนรู้จักผมมาสิบกว่าปีเคยมีใครไหมครับนักข่าวทุกคนว่ามีใครมาดำเนินคดีอัจฉริยะในการโชคเงินหรือไปรับเงินใต้โต๊ะไหมไม่มีนะครับผมมีแต่คดีหมิ่นประมาททุกคดีผมโดนเนี่ยหมิ่นประมาทหมดนะครับผมพูดตรงๆเลยว่า ถามว่าผมไปรับงานใครไหมก็ดูที่ว่าคนที่ผมไปร้องสื่อมวลชนเป็นใครเป็นคนจนทั้งนั้น ที่ถูกถูกกระทำจากเจ้าที่รัฐถูกไหมครับโอเคละผมเข้าใจว่าการกระทำของผมเนี่ยมันย่อมกระทบกับคนที่มีอำนาจย่อมกระทบกับข้าราชการนะครับหลายหน่วยงาน แต่ถามว่าสิ่งที่ผมทำเนี่ย คุณไปรังแกคนจน นะครับที่เขาไม่มีเขาไม่มีโอกาสที่จะต่อสู้กับคุณเพราะเขาไม่มีเงินที่จ้างทนายความดีๆแต่เราทำให้เขาเนี่ยทำด้วยใจด้วยด้วยความบริสุทธิ์ของเราคือทำด้วยฟรีเพราะเราได้เงินจากคนรวยมาช่วยคนจนแล้วผมถามว่าผมผิดตรงไหน นะครับนี่คือสิ่งที่ผมสามารถดีแคร์ได้อยู่แล้ว
การที่จะไม่เปิดศึกกับท่านรองวินัยเนี่ยด้วยเหตุผลก็คือไม่อยากรับฟัง
คือจริงๆคือ เรายินดี ถ้าเราจะฟ้องท่านวินัยฟ้องได้เลยการจ้างล้มมวยมันไม่มีอยู่แล้วการเล่นพนันมวยสิบสองล้านก็ไม่มีอยู่แล้วนะครับหรือการไปเรียกเงินใครก็ไม่มีอยู่แล้วถ้ามีทำไมตำรวจคนที่พูดอ่ะ ที่สนิทกับคุณวินัยไม่กล้าออกมาพูดล่ะ ว่าเป็นเงินอะไรถ้ามีนะเป็นเงินอะไรดีกว่า แล้วคุณเอาเงินจากไหนมาให้ผมเอาอย่างเงี้ยถ้าผมถามกลับนะเออถามคุณวินัยว่าคุณบอกว่า มีตำรวจเนี่ยจะมาบอกว่าผมเป็นการโชคเงินเขาห้าแสนต่อเดือนเนี่ยนะเอามาหน่อย เราอยากเจอเหมือนกันว่าใคร เพราะเราเองเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใคร เออผมอยากท้านะเอามาชนกันเลยมาดีเบตก็ได้ผ่านต่อหน้าสื่อมวลชนเนี่ย นะ ผมมุ่งตรงนะว่า ผมไม่ได้เป็นเครื่องมือพี่โจ๊ก วันนี้เราพูดเลยนะผมไม่ใช่เครื่องมือพี่โจ๊ก ผมก็ไม่เห็นด้วยกับพี่โจ๊กนะครับ สิ่งที่ อาสนธิลิ้มทองกุลฝากผมมาถามเรื่องทองคำสามร้อยล้านไอ้อะไรนะสามร้อยบาทหรือสามร้อยล้านเนี่ยนะไอ้สามร้อยบาทมั้ง อ่าสามร้อยล้านเนี่ยนะ วันที่ยี่สิบหกนะพฤศจิกายนปปงเขาจะไปที่กรรมาธิการ ผมก็จะถามปปงเช่นเดียวกันเพราะเรื่องนี้ผมก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า พี่โจ๊กมีการซื้อทองคำสามร้อยล้านจริงไหม นะอันนี้ไม่ต้องห่วงครับอาสนธิฝากมาผมต้องทำความจริงให้ปรากฏเพราะผมไม่ใช่เครื่องมือพี่โจ๊กผมไม่ใช่พวกพี่โจ๊กพี่โจ๊กจะทำอะไรกับเรื่องตำรวจก็เป็นเรื่องของพี่โจ๊กผมทำเรื่องของชนภัทรผมยืนยันมาชัดเจนนะไม่ได้เกี่ยวข้องกันเพียงแต่ว่าเวลาเดินเนี่ยเปิดคนจะเห็นว่าเดินคู่กันมาที่กรรมาธิการด้วยกันนะครับมันเป็นเรื่องปกติถ้าถ้าทำเพื่อประโยชน์ของประชาชนต่อให้ เป็นใครก็แล้วแต่ ต่อให้ต่อให้เป็นสื่อมวลชนหรือต่อให้เป็นเป็นโจรผมก็ต้องพามานะครับนะมาเพื่อเปิดให้สังคมรับรู้เพื่อให้สังคมได้ประโยชน์นะครับว่า ตำรวจบางนายมีพฤติการอย่างไร นะครับวันนี้ผมยืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องของส่วนบุคคลไม่ใช่เป็นที่องค์กรไม่ใช่เป็นที่หน่วยงานของตำรวจเป็นเพียงตำรวจบางนายเป็นเรื่องของส่วนบุคคลนะครับ
เอาละค่ะงานนี้ต้องบอกเลยว่าคุณอัจฉริยะเอาจริงนะคะด้านทางคุณวินัยเนี่ยต้องรอดูนะคะว่าเขาจะออกมาตอบโต้หรือว่ามีหลักฐานอะไรมาตอบโต้คุณอัจฉริยะค่ะเอาละค่ะทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์ในช่องบอกเก้าเล่าสิบของเราได้เลยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามช่องเราด้วยนะคะ